สวัสดีครับที่นี่บริษัทแสงประไพ จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับ อยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เบอร์ธรรมดานะครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สี่ สวัสดีครับพี่น้อง และผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้นำเสนอ ไม้นะครับประสานนะครับขนาดความกว้างนะครับ หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตร ความยาว สี่เมตร ความหนา สองจุดสอง เซนติเมตร พี่น้องร่วมอาชีพและผู้ที่สนใจนะครับ สามารถสั่งได้นะครับตามความต้องการ เราสามารถผลิตให้ได้นะครับเหมือนชิ้นนี้นะครับก็เป็นชิ้นเล็กนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ ชิ้นนี้นะ หน้ากว้างก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับความยาวหนึ่งเมตร ทางเราก็ทำนะครับ ชิ้นเล็ก เราก็ทำนะครับชิ้นเล็กนะเดี๋ยว สีมันเหมือนกันเป๊บเลยนะครับนะต้องอย่างนี้ถึงจะเห็นชัดนะครับนะนะครับชิ้นเล็กเราก็ทำนะครับ ชิ้นใหญ่เราก็ทำนะครับสามารถ โทรสั่งได้นะครับสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมสำหรับสถานที่ของ เอ่อ พี่ๆน้องๆนะครับต้องดูด้วยนะครับเหมาะสมนะครับในการวางในบ้านของเรานะครับ โอเค สอบถามรายละเอียดได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง อย่าลืมนะครับคิดถึงไม้สักคิดถึงแสงประไพ ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ